บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF มีความมุ่งมั่นที่จะช่วยส่งเสริมความมั่นคงด้านต่างๆ ให้กับคู่ค้าธุรกิจเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน จึงขยายเวลาโครงการ Faster Payment ต่อไปจนถึงสิ้นปี 2565 โดยกำหนดระยะเวลาการให้สินเชื่อการค้าหรือเครดิตเทอมภายใน 30 วัน นับตั้งแต่ได้รับสินค้าและเอกสารครบถ้วน เพื่อเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินแก่คู่ค้า SME ของบริษัท ได้มีสุขภาพการเงินที่แข็งแรง สามารถรับมือกับสภาวะต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น และยังช่วยรักษาการจ้างงานให้คนงานมีสวัสดิภาพดี สามารถผลิตสินค้าและบริการอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะช่วยให้ห่วงโซ่การผลิตอาหารของ CPF ไม่หยุดชะงัก นับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 จนถึงปัจจุบัน โครงการ Faster Payment เป็นหนึ่งในโครงการเพื่อให้คู่ค้าธุรกิจของ CPF ที่มีทุนจดทะเบียนไม่เกิน 5 ล้านบาทจำนวน 6,000 ราย สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ ช่วยบรรเทาผลกระทบจากภาวะวิกฤตโควิด -19 ผลิตสินค้าได้อย่างต่อเนื่อง ตลอดจนการพัฒนาและต่อยอดธุรกิจ สร้างความมั่นคงให้คนงาน สามารถปรับตัวรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ ได้อย่างเข้มแข็ง
Feedback ที่เราได้จากคู่ค้าเนี่ยบวกมากๆนะคะ เพราะเขาบอกว่ามันลำบากจริงๆ เงินมันขาดมือ ลูกค้าบางคนก็ไม่มีกำลังที่จะซื้อแล้ว มีแต่ CPF เนี่ยที่เราก็ยังคงพยายามที่จะผลักดันทำให้การผลิตการขายของเรายังต่อเนื่อง เพราะเราก็ทราบอีกว่าพอเราขายได้คู่ค้าเราก็ขายได้ อย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้ภาพรวมออกมาค่อนข้างดีมาก
บริษัท DMP Uniform จำกัด หนึ่งในคู่ค้า SME ผลิตชุดยูนิฟอร์มให้กับ CPF ซึ่งมีแรงงานจำนวนมาก สะท้อนให้ฟังว่า โครงการ Faster Payment มีประโยชน์อย่างมาก ทำให้มีเงินหมุนเวียนไว้ลงทุน มีเงินใช้จ่ายในกิจการอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องไปกู้เงิน ซึ่งมีดอกเบี้ยสูง
พอได้เงินมาเร็วขึ้นเราก็สามารถนำมาพัฒนาต่อยอดอะไรได้อีกเยอะค่ะ เดิมเนี่ยจริงๆเขาก็เร็วอยู่แล้วเราก็ไม่เคยหักค่าธรรมเนียมการโอนเลยนะคะ หลังจากที่เขาปรับเรื่องการจ่ายเงิน สมมติเราส่งของวันที่ 1 เดือน1นะคะวันที่ 1 เดือน 2 เขาก็จะโอนเงินให้แล้ว ให้บิลต่อบิลใน 30 วันเลย ดังนั้นเงินเราก็จะกลับเข้ามาเร็วมาก เป็นผลดีมากเลยค่ะ
CPF ยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพในการแข่งขันของคู่ค้า SME อย่างต่อเนื่อง ทั้งการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเพื่อลดต้นทุนและเพิ่มกำไร สร้างความมั่นคง และเพิ่มขีดความสามารถตามแนวทาง ESG เช่น มาตรการด้านแรงงาน ความปลอดภัยในสถานประกอบการ เพื่อสร้างโอกาสทางการตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ สนับสนุนให้คู่ค้า SME เติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน